ฟอร์ดแจกแหลก by ครูจูน <laughs> present ฟอร์ดเฟี้ยวอ่ะ จริงเปล่า ออกรถฟอร์ดโปรดีที่สุดบอกเลยต้องรีบมาจองที่ฟอร์ดแจกแลกเราแจก
ตอนนี้เรากำลังอยู่บรรยากาศการส่งมอบรถยนต์นะคะ Ford Ranger XLT สี่ประตู เกียร์ธรรมดาค่ะ สวัสดีค่ะเจ้าของเจ๊หน่อยน้องไบร์ท สวัสดีครับกำลังส่งมอบรถลูกค้าเนาะสัมภาษณ์นิดนึงอ่ะไปดูแลลูกค้าก่อน อ่า เรามาอยู่กับ Ford Ranger สี่ประตู XLT ตัวนี้ รถสวยมากๆเลย สัมภาษณ์พี่ซ่อนกลิ่นหน่อย เจอเราช่องทางไหนคะ
เดินทางช่องทางอะไรนะเนี่ย
เพจเพจ Facebook เนาะมาจาก
ค่ะ
Facebook ก็คือฟอร์ดแจกแหลกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอเจอแล้วก็วิ่งเข้ามาเลยมาดูรถตัวจริง ๆ
ค่ะ
นะครับ ภายในหนึ่งอาทิตย์ก็ได้รับรถเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไวมากๆ แล้วก็รถแต่งตามที่เราตกลงกันไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
เห็นว่าเบื้องต้นตอนแรกจองเป็นอีกรุ่นหนึ่งใช้เงินแค่สามหมื่นเก้าเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากลูกค้าไม่อยากใช้คนค้ำก็เลยเพิ่มเพิ่มตังค์เป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้ายังไงขอฝากว่าบริการเราเป็นยังไงบ้างกับน้องไบร์ท
ดีมากค่ะ ดีค่ะ
ค่ะน้องไบร์ทบริการเป็นไงดูแลทุกขั้นตอนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ติดขัดตรงไหนอะไรไหมไฟแนนซ์เซ็นเร็วด้วยเนาะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ ค่ะ
รวดเร็วทันใจได้รับรถเร็วได้เอาไปใช้เลยเนาะล้อหมุนเป็นเงินเป็นทองค่ะทำกิจการใดๆขอเจริญรุ่งเรืองค่ะทุกการเดินทางขอให้ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เฮงๆรวยๆนะคะ
ขอให้หนูเฮงหนูรวยนะ
อ่าครับครับขอบคุณมากมากๆครับสวัสดีครับ อ่า แม่กำลังเจิมอยู่พอดีเนาะเป็นการ
เดี๋ยวจะไปวัดอีก
ใช่ไปวัดด้วย
นัดหลวงพ่อไปแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ บีบแตรสามครั้งออกได้เลยนะคะโอ้ยหล่อจังเลย
ยังไม่สิบโมงเหรอ
เราก็มาชมบรรยากาศ real time นะคะ แบบนี้เลย แต่งรถ แต่งรถครบจบที่เดียวนะคะ กับ Ford Auto Gallery ปทุมธานีกับทีมงาน Ford แจกแหลกนะคะ bye bye ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันอีกรอบหนึ่งตัวนี้เป็นยางอ่า Monster เอ ที สาม นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะมีสถานการณ์ใดๆนะคะ ทุก ทุกอุปสรรคนะคะ มันก็จะมีสิ่งที่โชคดีตามมาเสมอนะคะ ลูกค้าก็ได้รถที่ถูกใจใช้เงินได้ ไม่มากนักนะคะ แล้วก็ น้องไบร์ทก็ได้เงิน เป็นค่าขนม เป็นค่าคอมเป็นคันแรกของน้องไบร์ทด้วย ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ อะไรค่ะ ใช่อะไรค่ะตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะคันแรกของน้อง ไม่บกพร่องเลยเนาะ
เดี๋ยวน้องไบร์ทจะได้หลายคัน
อ่า เดี๋ยวแนะนำมาให้นะคะ เรามีค่าแนะนำนะ จ้าจ้าจ้าโอเคครับ
EVEREST เอส
ได้ตัวนี้แหละ
ยู วี ก็ดีอะ
ได้ได้ค่ะ
เก็มีอะ ฟอร์ดวายแจก
ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
เตอร์ ให้ และจะแถมชุดแต่งแฮมเมอร์สุดท้ายฟอร์ดมัสแตงนำเข้าโดยฟอร์ดไทยแลนด์แล้วก็จัดให้จัดเต็มฟอร์ดโปรดีที่สุดบอกเลยต้องรีบมาจองที่ฟอร์ดแจกแลกเราแจกให้หมดฟรีดาวฟรีดอกรำรอง